คือลูกคือเต้าใช่ไหมคะทิศเบื้องล่างเวลาเราใช้เราจะชี้นิ้วสั่งใคร คนที่ต่ำกว่าเราทิศเบื้องล่างก็คือพวกขี้ข้าใช่ไหมคะพวกคนใช้ลูกน้องอันนี้คือทิศเบื้องล่าง นะคะ ทิศเบื้องล่าง31ข้อใดกล่าวถึงการบำเพ็ญบารมีธรรมของพระโพธิสัตว์ไม่ถูกต้อง นะคะ เตมีขันติบารมีใช่ไหมเอ่ย พระเตมี ขันติบารมีใช่หรือไม่ ตอบค่ะ ไม่ถูกต้องเนาะขันติบารมีไม่ใช่พระเตมีนะคะเนาะต้องเป็นเนคขมมะ นะคะบารมีคือการบำเพ็ญเพียรใช่ไหมล่ะนะคะ เตมีอ่ะ จำได้ไหมคะ10 ชาติของพระพุทธเจ้า เตมีเนคขมมะนะเนคขมมะบารมีคือการละกามนั่นเอง เนาะนะคะพระภูริทัต ถูกต้องนะคะศีลบารมีวิทูลสัจจะบารมีสุวรรณสามนะคะเมตตาบารมี ถูกต้องนะคะ32พระมหาสาวกรูปใดไม่ปรากฏชื่อในการทำปฐมสังคายนา ไม่ปรากฏชื่อนะคะในการทำปฐมสังคายนาพูดง่ายๆก็คือสังคายนาครั้งแรกเนี่ยใครไม่มีอยู่ใครไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ ข้อนี้ต้องตอบพระ สารีบุตรนะคะเพราะว่าพระสารีบุตรเป็นพระ อะไรเอ่ยเป็นพระ อัครสาวกเบื้อง สาขวาเด่นด้านปัญญาใช่ไหมคะสาขวาเด่นด้านปัญญานะคะ พระอานนท์คนจำดีวิสัชธรรมเป็นคนวิสัชนา นะคะวิสัชนาพระธรรม เนาะ นะคะ พระอนุรุทธเป็นใครคะเป็นผู้สังเกตการ นะในการปฐมสังคายนาเป็นพยานนะคะ พระอุบาลี วินัยวิสัชวินัยนะคะเป็นผู้วิสัชนา นะคะวิสัชนา พระวินัย อานนท์วิสัชนาพระธรรม 33ข้อใดเป็นคำสุภาพที่ใช้กับพระสงฆ์สมณศักดิ์นะคะสมเด็จพระราชาคณะนะคะที่เรียกว่าการนอนหลับนอนหลับของพระองค์นะคะเราก็เรียกว่า จำวัดนั่นแหละนะคะนิทราก็เกินไปนิยายปรัมปรานะคะบรรทมใช้กับเคนุ่นนะคะเนาะไสยญาติก็เกินไปนะคะพระพุทธเจ้าเลยนะคะ34วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใดที่ถือว่าเป็นวันพระธรรม วันแห่งพระธรรมนะคะ วันแห่งพระธรรมก็คือวันมาฆบูชา อาสาฬหบูชาเป็นวันพระสงฆ์อัฐมีบูชาเป็นวันเผาวิสาขบูชาเป็นวัน พระพุทธเพราะพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคะเนาะในวันเดียวกัน ข้อใดไม่ใช่เทวทูตที่เจ้าชายสิทธัตถะพบก่อนเสด็จออกอุปสมบท เกิดแก่เจ็บตายง่ายมากข้อนี้ชอบเอามาลวงตลอดเลยเราต้องตอบข้อกไก่ เกิด 36พระเถระรูปใดได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นสุดยอดของพระธุดงค์ผู้ทรงพระบังสุกุล พระ มหากัสสปะ นะคะ พระมหากัสสปะเวลาเราจำพระมหากัสสปะเราจะจำว่า พระมหากัสสปะปะนะคะ ปะต้องปุด มีการปุดมาก่อนถึงจะไปปะได้นะคะเหมือนกางเกงยีนนะคะปุดนี่คืออะไรคะปุจฉา เนาะปุจฉาทั้งพระธรรมปุจฉาทั้งพระวินัยแถมยังไม่พอปุดทางโลกปุดทางโลกมักจะสัมพันธ์กับผ้าบางสุกุล เนาะนะคะพระมหาจักกายนะเวลาจำให้จำว่าจักกายนะธรรมพิสดาร นะคะหรือธรรมกถึกนั่นเอง นะคะหลักธรรมที่พระองค์ทรงทำไว้นะคะพระอานนท์คนจำดีวิสัทธรรมนะคะพระศิวลีมีลาภมีตัง เขียนนิดนึง ศิวลีมีลาภมีตัง37ในช่วงแห่งการประกาศพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธเจ้าจำพรรษาอยู่ในแคว้นไหนมากที่สุดจำได้ไหมคะสักลายคชสีดูโก้ดีและเมามันนะคะสักคือแคว้นสักกะแคว้นเกิดสักลายคดคดนะคะคือแคว้นของการ ตรัสรู้นะคะสักลายคชสีสีคือการแสดงปฐมเทศนา นะคะดูโก้โก้โกโก้โกนะคะโกคือแคว้นของการจำพรรษา นานที่สุดเลยนะคะเกือบ45ปีแน่นะคะและสุดท้ายแคว้นปลายคือแคว้นมัลละ จำได้ใช่ไหมคะให้ทริคไปแล้วสักลายคชสีดูโก้ดีและเมามัน38ในการทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่1พระเถระรูปใดเป็นผู้วิสัชนาพระวินัยปิฎก วิสัชนาพระวินัย นะคะวิสัชนาพระวินัยก็ต้องเป็นพระ อุบาลีนี่ไงนะคะพระอุบาลี เนาะ อนุรุตเป็นอะไรคะ ผู้สังเกตการคราวที่แล้วพูดไปแล้วไงกัสสปะใช่ไหมคะกัสสปะสายปุตเป็นคนปุจฉาทั้งพระธรรมปุจฉาทั้งพระวินัยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่วิสัชนาพระธรรมนะคะเป็นคนจำพีนั่นก็คือพระอานนท์นั่นเอง39ในมหาสารโรปมสูตรนะคะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะเปรียบเทียบศาสนากับส่วนของต้นไม้ธรรมะข้อใดที่ท่านเปรียบเทียบเป็นกระพี้ของศาสนา กระพี้ ศีลเนี่ยเปรียบเสมือนสะเก็ดไม้ นะคะสมาธิเปรียบเสมือนเปลือก เนาะของต้นไม้ วิมุตติคือแก่นเนาะแต่ปัญญานั่นแหละคือกระพี้ไม้ กระพี้คืออะไรกระพี้คือส่วนของ นะคะสิ่งถัดออกมาจากเนื้อไม้อีกทีหนึ่งนะคะ ปัญญา40สัตตะสดกสัตตะสดกะมหาทานนะเห็นสัตตะต้องนึกถึงเลข7ก่อน นะคะ มหาทานทานที่สำคัญของพระเวสสันดรบริจาคก่อนจะถูกเนรเทศไปสู่ป่าหิมพานต์คือการให้ทานข้อใด บางคนยังไม่รู้นะคะบางคนยังไม่รู้ จำไว้ว่าสัตว์สามคนสามรถหนึ่ง สัตว์สามคนสามรถหนึ่งรถหนึ่งคือราชรถ คนสามคือทาสชายหนึ่งคนทาสหญิง หนึ่งคน นะคะทาสชายหนึ่งคนทาสหญิงหนึ่งคน นะคะและนางสนมอีกหนึ่งคน นะคะ สัตว์สามตรงนี้มีอะไรอีกมีช้างมีม้าแล้วก็มีโคนม นะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ย ถือว่าเป็นหนึ่ง ชุดใช่ไหมคะหนึ่งชุด ซึ่งพระองค์เนี่ยจะต้องเอา7ชนิดเนี้ยมาแพ็คให้ได้700ชุด700ชุด 700 ชุดมีอยู่ 7 อย่างเพราะฉะนั้นของเนี่ยบริจาคเนี่ยนะคะชนิดละ700ชุดเพราะฉะนั้นก็เอาคูณกันไปสิ7 7 49โอ้ นะคะช้าง700ม้า700เนาะต้องมีมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น4900ทำได้อย่างไร นะคะที่สุดของที่สุด นะคะ ไม่แปลกใจนะคะที่ได้ทานบารมีไปเนาะให้ทุกอย่างแม้กระทั่งลูกเต้าหลานเหลนตัวเอง 41 ในการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งใดนะคะที่เริ่มจารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นภาษาบาลีและทำที่ใด เป็นภาษาบาลีและทำที่ใด ตอบอะไรเอ่ย ครั้งที่ 5 ที่ศรีลังกาจำไว้นะคะที่ 5 ที่ศรีลังกา เนาะ1 2 3ทำที่อินเดีย4 5 6 7ทำที่ศรีลังกา8 9 10 11ทำที่ประเทศไทยนะฮะตอนนี้มีการสังคายนาไปแล้ว11 ครั้ง 42 วันอัฐมีบูชาสาระสำคัญนะคะที่ทำให้ชาวพุทธเนี่ยยึดถือเนี่ยอัฐมีบูชา คืออะไรคะ หลักธรรมที่แสดงไว้ก่อนตายก็คือความไม่ประมาทหรือที่เราเรียกกันว่าอัปปมาทธรรม 43 พระพุทธรูปปางห้ามญาติเป็นอนุสรณ์ที่ระลึกถึงเหตุการณ์ใด ปางห้ามญาติ กรณีพิพาทกันเรื่องการกรวดน้ำเข้านาของศากยวงศ์และโกริยวงศ์นะคะเนาะพ่อเมืองพ่อเมืองแม่นะคะ44 เหตุผลที่ประเทศไทยได้จัดพิมพ์พระไตรปิฎก จำนวน 45 เล่มเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะ ข้อ 4 เลยอะ เพื่อให้สอดคล้องกับปีที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศศาสนาเนาะ45 ปีที่พระองค์เผยแผ่ศาสนานะคะ45 ตามการแบ่งศาสนาต่อไปนี้ข้อใดแตกต่างจากพวกมากที่สุด ต้องตอบ พุทธเพราะพุทธเป็นอเทวนิยมแต่คริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูเป็นเทวนิยมทั้งหมด 46 ใครคือพระภิกษุณีรูปแรก พระภิกษุณีรูปแรกก็คือแม่ใครคือแม่แม่คนที่สองแล้วกันนะคะเนาะก็คือน้านั่นเองนะคะพระนางประชาบดีโคตมี 47 ปัจจุบัน นะคะ ใครคือประมุขสูงสุดแห่งคาทอลิก สันตะปาปาฟรานซิส นะคะ48รู้จักสันตะปาปาใช่ไหมคะผู้ดำรงตำแหน่งสูงสุดนะคะโป๊ปนั่นเองเนาะนะคะของคริสต์โรมันคาทอลิกถ้าเป็นของพุทธล่ะคือใครคะสมเด็จพระสังฆราชใช่ไหมคะของไทยเราเนี่ยนะคะถ้าเป็นของ อิสลามของไทยเราตำแหน่งคือใครอะไรใครนะคะจุฬาราชมนตรีใช่ไหมคะ48ข้อสุดท้าย ศาสนพิธีใดเป็นเรื่องของพระสงฆ์ล้วนๆไม่มีฆราวาสเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีฆราวาสเลยนะ ปวารณาสินะคะปวารณาสินะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาจะทำกันในวันออกพรรษาใช่ไหมคะ เนาะไม่เกี่ยวกับฆราวาสไม่เกี่ยวกับอุบาสกอุบาสิกานะคะอุปสมบทเกี่ยวมหากฐินเกี่ยวรักษาอุโบสถศีลเกี่ยว นะคะ เนาะประมาณนี้หวังว่าคงจะเห็นภาพไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับ แนวข้อสอบนะในเรื่องของศาสนาศีลธรรมจริยธรรมนะขอให้ทุกคนโชคดีกับสาระนี้ค่ะ